ด่วนนิสสันมาร์ชรถมีจำนวนจำกัด พร้อมแคมเปญ สาม แคมเปญครับ แคมเปญที่หนึ่งนะครับ ใช้เงินรถเพียง สองพันเก้าร้อย บาท แคมเปญที่สอง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปี แคมเปญที่สาม ถ้าลูกค้าต้องการซื้อสดมีส่วนลดให้เลยครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน ช.เอราวัณสาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมนิสสันมาร์ชนะครับ คันนี้นะครับเหลือแค่คันเดียวนะครับ สีดำนะครับ ราคาตัวรถ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บูมมี สาม แคมเปญจัดหนักให้เลยนะครับ แคมเปญที่หนึ่งนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แคมเปญที่สองนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีนะครับ แคมเปญที่สามนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อสดรับส่วนลดไปเลย ห้าหมื่นห้าพัน บาท สาม แคมเปญนี้ของแถมครบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ สวัสดีครับ คันนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชเกียร์ ซี วี ที นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า นี่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างตัวรถจะเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับ นี่ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถในตำนานของนิสสันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวบุมเปิดให้ดูภายในนะครับ นี่นะครับ ภายในเบาะพับได้ด้วยนะครับ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ด้านหลังเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวบุมพาไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ นี่ด้านในนะครับ ตัวแอร์นี่ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ นี่วิทยุเรา แอร์ นี่จะเป็นคันเกียร์นะครับ ตัวเบาะเราจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำ ในส่วนนี้เราก็จะมีเก๊ะใส่ของได้อีกนะครับ นี่ วันนี้ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นี่ ด้านหลังนะครับ พวงมาลัยรูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปดูด้านข้างต่อนะครับ กระจกนะครับ เป็น แบบไฟฟ้านะครับ นี่